สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะ วันนี้ผมก็มาหาเห็ดนะครับ ก็คลิปหาเห็ดก็ช่วงนี้มันจะเยอะนะ หน้าเห็ดโคนนะครับ ก็หาเงินนะฮะ หาตังค์เพื่อพัฒนาช่องของเรานะฮะ ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ถ้าช่องผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับ ทุกคนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะฮะ กดติดตามนะครับ ผมก็เข้ามาในป่าฮะ นี่คือป่าดงดิบนะ ไม่ใช่ป่าเต็งรังเหมือนเห็ดโคนดอกใหญ่คราวที่แล้วนะครับ นี่คือป่าดงดิบฮะ เนี่ยต้นไผ่หนาม มันจะชื้นนะครับ พื้นดินมันก็จะชื้นเนี่ย ผมจะให้ดูครับ เรามาหาเห็ดโคนดอกเล็กนะครับ วันนี้ แล้วก็จะให้ดูนะว่าเป็นยังไงพื้นดิน แล้วเราจะเจอเห็ดกันไหมนะครับ นี่นะฮะ พื้นดินเนี่ยชื้นประมาณนี้นี่ เราจะขึ้นมาครับทุกคน เดินขึ้นนะ นี่ครับป่า เฮ้ยทุกคน ผมเจออะไรขาวๆตรงนู้น ใต้ต้นกอไผ่หนามนะ เฮ้ยเจอเห็ดแล้ว นี่ฮะ เจอเห็ดแล้วครับ โคตรฟลุกเลยอะ นี่นี่นี่ มาแป๊บเดียวเจอ เออ ฮะ ที นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ กองหนึ่ง นี่ครับ นี่นี่หมู่ใหญ่เลยฮะ นี่อีกหมู่หนึ่งนะฮะ นี่ นี่นะครับ มาละ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอ อย่าเทคเคยเลย อย่าเทค อย่าถ่าย นี่ครับ นี่ครับ เป็นโคนดอกเล็กขึ้นเยอะนะฮะ หมู่อย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ
มึงเนี่ย โอ้โห
น้ำหมอเล่นในตะบลุตะบลุตะบลุตะปุ้ง แต่พอคู่คนนั้นหลุดเทะ นี่นะครับ อันนั้นหมอ ลุงไม่ต้องรีบก็ได้ เขาไม่ได้แย่งมึงหรอก
อย่าเดินรอบนนะตาบนะ
นู่นนะครับ อีกหมู่หนึ่งฮะ
มึงจะรีบทำไมวะ
ข้างบนฮะ
พี่เอ้ยมึง กูพาคนที่ขึ้นมาดูที่เก่าตรงนี้ด้วย
นี่ฮะ
มันเนอะกูมาให้เทให้
นี่เราจะถอน วิธีการถอนนะครับ นี่ <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวตาชวนแย่งของผมต้องถอนก่อนนะครับ
แล้วเบอร์ในบาเตะมีว่าบาขี้เนี่ย
นี่ครับ เขาด่าผมแล้วครับ ตาชวนนะครับ นี่ตาชวนเนี่ย เมื่อก่อนลูกสาวเขายกให้ผมนะ คนเนี้ย
นุคีบ่ บ่โดมันนะพัดเตเราบ่พาชาเนี่ยกะดะ
นี่เราไปถอนเห็ดโคนดอกเล็กนะ โหย ดูครับ เนี่ยถอนขึ้นมาเป็นก้อน เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอถอนเห็ดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายไม่ถนัดไง เดี๋ยวคนดูจะเวียนหัวนะฮะ นี่ ก็ดูคร่าวๆอันนี้มันเป็นหมู่ๆอย่างนี้เลยนี่ ก็ข้างบน ข้างบนนู่นนู่นนู่นครับ แล้วก็ฝั่งนู้น เยอะเยอะนะทุกคน แค่นี้ก่อนนะครับ เราก็ถอนเสร็จแล้วนะ กำลังสวยๆขาวๆนะครับอ้วนๆกำลังอร่อยหวานๆนะครับ นี่ครับ นี่มายังไม่ถึง20 นาทีนะทุกคน ได้แล้วนะ ดูในถุงครับในถุง นี่ในถุงนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาต่อนะ ก็มาดูกันว่าจะเจออีกไหมครับ นี่นะครับ เราเดินมาสักพักนะครับ เราก็เจอเห็ดเน่าหรือว่ารอยอะไรสัตว์กินสักอย่างทุกคนเห็นไหมฮะ ไม่หัวมันขาดหมดเลย แล้วมันก็เน่า ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ฝั่งนู้น แต่มันไม่มีหัวเห็ดแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะฮะ นี่ เห็ด นะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะหากันต่อนะว่าจะได้แบบเจอดีๆหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ เราเดินมาสักพักเราก็เจอแล้วนะครับ นี่ครับคอม ข้างล่างคอมเลย นี่หมู่หนึ่งนะฮะ ข้างบนอีกหมู่หนึ่งฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เราเจออีกแล้วครับ เห็ดไม่รู้ว่าข้างในมีเปล่ามันรกมากนะ นี่ข้างในรกมาก ส่วนมากเห็ดมันอยู่ที่รกๆนะครับ ก็ ขออนุญาตขุดเห็ดกันนะฮะ แล้วเราก็ ไปดูกันหมู่ต่อไปดีเลยกว่านะ โอ้ทุกคนเจอแล้วครับ ตุ่มๆมองแทบไม่เห็นเลยอะ ตุ่มๆอะ ทุกคนดูดิ ดูนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะตุ่มๆอะ เราพูดดังไม่ได้นะมีคนอยู่ข้างๆเราครับ โหมองแทบไม่เห็นเลยตุ่มๆเนี่ยทุกคน นี่ดอกกลางแล้วเนี่ยไม่ใช่ดอกเล็กแล้วเนี่ย ดอกกลางแล้วนะ ก็ขออนุญาตขุดก่อนนะ เดี๋ยวก็จะไปหาอีกต่อนะว่าจะได้วันนี้จะได้เยอะแค่ไหนนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึง เราก็เจอเห็ดอีกหมู่หนึ่งนะทุกคน ตุ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับตุ่มๆนี่หมู่หนึ่งก็ข้างบนนี่นะฮะ ข้างบนนี่หมู่หนึ่ง นี่นะฮะข้างบนนี่ตุ่มๆนะฮะ ที่ นี่ครับ ดูครับตุ่มๆทุกคน นี่โหตุ่มๆทั้งนั้นเลย ขุดฟุกอะครับ ไม่รู้ว่าข้างบนจะมีอีกไหมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแคะให้ดูนะ ตุ่มๆทั้งนั้นเลย เนี่ย เราก็จะแคะเห็ดนะเอาอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะฮะ ถ้าอยากให้นิ่งๆก็กดติดตามผมเยอะๆนะ ผมจะได้ซื้อ GoPro 9นะฮะที่ มันกันสั่นนะกันมันจะได้นิ่งๆ ให้ทุกคนได้ดูนะ กดติดตามผมเยอะๆ ผมจะได้มีตังค์ ซื้อ GoPro 9นะ นี่ ลุงมึงแยกใส่ถุงเล็กให้หมดเลย ถุงเล็กอะ โหวันนี้โชคดีจัดเนี่ย เจอเยอะเจอเยอะครับวันนี้ เฮ้ย เห็ดนี่มันขึ้นยังไม่สุดเลยนะ เนี่ยฮะก็ขอให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดเห็ดเนี่ยถ้าผม ไม่ถนัดนะ ขุดไปด้วยถ่ายไปด้วยนี่ฮะเห็ด นี่ดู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 นะกองนั้น ครับเดี๋ยวแค่นี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เลิกหาเห็ดแล้วนะทุกคนนี่ครับ ได้ครับที่ได้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาหาช่วงบ่ายต่อนะครับ ช่วงเช้านี้พอแค่นี้ก่อนนะครับกลับไปกินข้าวครับ ยังไม่ได้กินข้าว นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับดูครับถึงถนนแล้ว นะครับ